นั่งสมาธิ ท่าสมาธิทั่วไปก็คือเอาขาขวาทับขาซ้าย คันท่าอยาก ทรมานกันแน่ก็ นั่งสมาธิเพชร หงายฝ่าเท้าขึ้นทั้งสองข้าง เอาขาขัดกันนั่ง โตตรงปานหยัง เจ็บก็เจ็บ คันนั่งได้พอสามชั่วโมงนี่ เหยียดขาบ่อยากออกมันเจ็บหลาย ฝึกความอดทน อดทนต่อความยากลำบากอดทนต่อความเจ็บปวด อดทนต่อ เวทนาเพิ่นว่า เวทนา เวทนานี่คือความสุขความทุกข์ สุขก็เป็นเวทนาทุกข์ก็เป็นเวทนา ทุกขเวทนาสุขเวทนา เป็นชื่อเดียวกันชื่อว่าเวทนา ฝึกความอดทนต่อความสุข อดทนต่อความทุกข์ เห็นบ่มีอดทนสองอย่างอดทนต่อความสุขกับอดทนต่อความทุกข์อดทนต่อสิ่งที่มักกับอดทน ทนต่อสิ่งที่บ่มัก บางอย่างเฮาเฮ็ดลงไปเฮาก็บ่ได้มัก แต่ว่าโดยหน้าที่โดย <coughs> สถานะเฮามันต้องได้เฮ็ดเฮาก็ต้องมีความอดทน บางอย่าง ทั้งหน้าที่ทั้ง สถานะเฮา สิได้เฮ็ด แล้วเฮาก็มีความชอบอยู่แล้วเฮามักอยู่แล้ว ก็ต้องอดทนอีก อดทนอย่าให้มันลุ่มหลงอย่าให้มันเพลิดเพลินไปหลายอย่าให้มันเกินไปหลาย อดทนให้มันเฮ็ดให้มัน ผลิตผลงานออกมาให้มันดีจังซี่ก็ เปลี่ยนไปอีกแบบนึง ใช้ความอดทนใช้มันถูกยามถูกกาล อดทนต่อสิ่งที่บ่มัก คือห่าลางคนก็บ่อยากมาโรงเรียน ขี้คร้าน นี่บ่มักแต่ว่าโดยหน้าที่โดย วัยโดยตำแหน่ง อิหยังเราก็ต้อง มา ยามมื้อเช้าฝืนไล่ฆ่า เสี่ยวออกฆ่าหมู่ฆ่าพวกเจ้าของออกไป จั่งลุกขึ้นมา ทำบาปแบบนี้บ่เป็นหยัง ฆ่ากิเลสฆ่าความขี้เกียจขี้คร้านเจ้าของ ฆ่าหมู่ฮักหมู่แพง ความขี้คร้าน ไปไสสังคมก็รังเกียจ แต่ว่าเจ้าของหั้นบ่รังเกียจมันความขี้เกียจ ความขี้คร้าน กอดมันหอมมันอยู่หั่น ยามมื้อเช้าก็บ่อยากลุกบ่อยากมาโรงเรียน แม่นลุกขึ้นได้ก็คิดหาอ่านอวยไปทางใหม่ ทางใดพอสิหลบได้น้อทางใดพอสิหนีได้น้อ ความคิดไปได้ทางเดียว คิดไปทางลบก็ลบลงไปเรื่อยๆ คันบ่คิดบวกให้มัน คิดไปในทางขยันขันแข็ง มื้อใด สิเรียนอิหยังสิรู้อิหยัง เตรียมตัวมา รู้อันนี้บ่บ่รู้วิชานี้บ่ การบ้านค้างอิหยังเสียคิดไปทางบวกด้วยความขยัน แบบนี้ใคร โดยหน้าที่โดย ความสนใจโดยความขยันเฮา แต่ว่าอัน หาลางคนบัดแอมแปะลอยเข้าไปเล่นอัน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กกันได้บัดเนี่ย ทำท่ามีความแน่ก็อยากเล่น ถือความพอใจเจ้าของ อันนี้ก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจไว้ โดยตำแหน่งโดยหน้าที่โดยสถานะเฮา บ่ทันได้พอสิเล่นคักเล่นแหน่ปานนั้นเอาเป็นเอาตายปานนั้นน่ะ เล่นเพราะมันรู้บอกหลายเทื่อแล้วเอาเพราะมันรู้ก็พอ ถ้าสิว่าบ่ทันสมัยนำเขา บ่รู้จักอินเทอร์เน็ตบ่รู้จัก โซเชียลเน็ตเวิร์กเน็ตบอย ก็ให้มันรู้ก็พอแล้วเขาเฮ็ดอิหยังกัน มีอิหยังกันขยะอารมณ์ เขาปล่อยขึ้นทางอินเทอร์เน็ต ถึงแม้นเขาเอาความรู้ขึ้นก็ให้มันรู้ เอิ้นว่ารู้เท่าทัน รู้เท่าทันแล้วก็อย่าไปหลงมัน คันมันสิหลงก็สร้างความอดทนประเมินมันมันพอดีบ่ กับความพอดีเฮารู้จักพอประมาณบ่ ใช้พอประมาณ กับการกับเวลา เวลาอ่านหนังสือ สิบนาทีเวลาเล่นเน็ตสามชั่วโมง นี่บ่รู้จักพอประมาณแล้ว แยกแยะวิเคราะห์ ให้มันถูก เวลาทบทวนความรู้ สามชั่วโมงเวลาเล่นเน็ตสิบนาทีนี่ก็ ใครแน่ แสดงว่าใช้เวลาเป็นบริหารเวลาเป็น เคยบอกไว้แต่ก่อนแล้วความ อ่า จำเป็นกับเร่งด่วน ตัวใดมันจำเป็นตัวใดมันเร่งด่วน ตัวใดทั้งจำเป็นทั้งเร่งด่วน ทั้งเบิดทั้งต้องกัด เอามาใส่ให้มันถูก ความอดทน ต่อสิ่งที่มัก มันอยากเล่นมันมัก ต้องจักหักห้ามใจไว้เอาแนวอื่นมา เบรกมันไว้ ความอดทนต่อสิ่งที่บ่มัก ความขี้เกียจขี้คร้าน เป็นอุปสรรคทั้งหลายกัน อดทนเฮ็ดการบ้านเฮ็ด ภารกิจที่มันค้างๆไว้ให้มันแล้วมันทั่ว เอามาใส่ได้หลายอย่างจังซี่ละความอดทน เน้นในการนำไปประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติตัวตนของเจ้าของนี่ละเฮ็ดให้มันดีขึ้น ให้มันสวยมันงามขึ้น พัฒนาให้มันดีขึ้นคำว่าดีขึ้นดีขึ้นซุมื้อ อย่าเล่นกัน อย่าหยอกกัน เฮ็ดให้มันดี สมว่าสิเฮ็ดให้มันดี ดีแนวไหนก็พิจารณาหลายเที่ยวแล้วบอกหลายเรื่องแล้ว เอานำ ไปเฮ็ดไปทำเข้าสู่ห้องเรียน ไป